ลิน พี่จะไม่ยอมให้ลินตายฟรี มันต้องชดใช้
คุณ
นายอย่ามายุ่ง มันเป็นเรื่องของฉันกับไอ้กีทา
เรื่องของคุณ มันก็คือเรื่องของผมเหมือนกัน
ฉันอยากเห็นมันตาย
ได้ ถ้างั้นผมจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละ
อยากติดคุกหรือไง
คุณก็รู้นี่ ว่าทำแบบนี้แล้วมันจะติดคุกอะ
ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ พ่อฉันรักมันเหมือนน้องแท้ๆแบ่งหุ้นให้มันดีกับมันทุกอย่าง แต่มันกลับตอบแทนพ่อฉันด้วยการเป็นชู้กับน้าสุข หลอกยายลิน ทำให้ลินต้องฆ่าตัวตาย แม้แต่ตัวฉันเอง ก็แทบเอาชีวิตไม่รอด ถ้ามันไม่ตาย คนที่มันจะทำร้ายต่อไปก็คือพ่อฉัน ฉันต้องฆ่ามันก่อน เอาปืนมาให้ฉัน เอามาฉันขอร้อง
คุณคุณโสภิตาคุณโสภิตานี่
ไม่เป็นไร ไม่มีปืน ฉันก็ฆ่ามันได้
คุณคุณหยุดก่อนนี่คุณคุณคุณฟังผมก่อนได้ไหม
ไม่ฟังฉันอยากเห็นมันตาย
คุณโสภิตาคุณฟังผมก่อนนะคุณใจเย็นๆก่อน
ไม่
นี่คุณใจเย็นๆแล้วฟังผมก่อนนะ
ปล่อย ปล่อย นายเจ็บไหม นายเจ็บมากไหม
ผมไม่เป็นไร ผมเห็นคุณเป็นแบบนี้ผมเจ็บมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า
ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวจริงๆ
คุณ ผมรู้นะ ว่าคุณแค้นมันมาก ผมก็แค้นมัน จนอยากจะฉีกเนื้อมันเป็นชิ้นๆ แต่คุณโสภิตา คุณต้องอดทนอีกหน่อยนะ ผมเนี่ยนะ จะเป็นคนลากคอมัน เข้าไปชดใช้กรรมในคุกเอง
BugAboo อินเตอร์